รู้ไหมคะ เมื่อเช้าหมอนั่งดูดาว นั่งดูพลังงานของวันนี้ แล้วก็รู้สึกได้เลยว่า วันนี้เป็นวันที่หลายคนกำลังคิดเยอะเรื่องหน้าที่การงาน บางคนอาจจะรู้สึกว่าทำงานหนักแต่ไม่เห็นผล บางคนกำลังลังเลว่าจะเปลี่ยนงานดีไหม หรือบางคนอาจจะมีโอกาสใหม่ ๆ เข้ามา แต่ไม่แน่ใจว่าจะตัดสินใจอย่างไร ถ้าใครกำลังมีคำถามเหล่านี้อยู่ในใจ วันนี้หมออยากจะนั่งคุยกับทุกคนแบบสบายๆ เหมือนเพื่อนสนิทที่นั่งจิบชาด้วยกัน แล้วมาดูกันว่าดวงการงานวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง และที่สำคัญเราจะใช้พลังงานวันนี้ให้เป็นประโยชน์กับตัวเราได้อย่างไร วันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ หมอมองดูแล้วเป็นวันที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะพลังงานของวันนี้เป็นแบบช่วงเปลี่ยนผ่าน หรือที่หมอชอบเรียกว่าจุดหักเหในเรื่องการงาน ให้นึกภาพว่าเหมือนเรากำลังเดินอยู่บนสะพาน แล้วตอนนี้เราอยู่กลางสะพานพอดี มองไปข้างหลังเห็นทางที่เราเดินมา มองไปข้างหน้าเห็นจุดหมายที่เราจะไป วันนี้เป็นวันที่ทำให้เราได้หยุดพัก หยุดคิด แล้วตัดสินใจว่าจะเดินต่อไปทางไหนดี สำหรับคนที่เกิดในช่วงต้นเดือน วันนี้อาจจะรู้สึกว่ามีแรงบีบคั้นจากหน้าที่การงานมากขึ้นหน่อย แต่แรงบีบคั้นนี้ไม่ใช่สิ่งไม่ดี มันเป็นเหมือนแรงผลักดันที่จะทำให้เราก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมของตัวเราได้ คนที่เกิดกลางเดือน วันนี้จะรู้สึกว่ามีพลังในการสื่อสาร การนำเสนอได้ดีมาก เป็นวันที่เหมาะกับการประชุม การเจรจา หรือการเสนอโปรเจกต์ใหม่ๆ ส่วนคนที่เกิดปลายเดือน วันนี้เป็นวันที่ดาวดวงการงานส่องแสงให้ค่อนข้างสว่าง เป็นวันที่เหมาะกับการวางแผนระยะยาว การคิดกลยุทธ์ใหม่ๆ ช่วงเช้าของวันนี้ หมอมองดูแล้วเป็นช่วงที่พลังงานค่อนข้างเข้มข้น เหมือนกาแฟเข้มๆที่เราดื่มตอนเช้า มีแรงมีพลัง แต่ต้องใช้อย่างระมัดระวัง หลายคนอาจจะตื่นมาแล้ว รู้สึกว่าในหัวมีเรื่องงานวุ่นวาย มีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำ แต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดี ถ้าใครรู้สึกแบบนี้ หมอแนะนำให้หยุดสักครู่ หายใจลึกๆ แล้วเขียนสิ่งที่ต้องทำลงในกระดาษ จัดลำดับความสำคัญใหม่ ช่วงนี้เหมาะมากกับการทำงานที่ต้องใช้สมาธิ เช่นการเขียนรายงาน การวิเคราะห์ข้อมูล หรือการวางแผน แต่ไม่ค่อยเหมาะกับการประชุมใหญ่ หรือการนำเสนอที่ต้องใช้พลังงานในการโต้ตอบมาก สำหรับคนที่ทำงานขายหรืองานบริการ ช่วงเช้านี้อาจจะเจอลูกค้าที่ค่อนข้างจู้จี้จุกจิกหน่อย แต่อย่าท้อใจนะคะ เพราะถ้าเราอดทนผ่านช่วงนี้ไป บ่ายจะดีขึ้นเยอะเลย ช่วงบ่ายนี้เป็นช่วงทองของวันนี้เลยค่ะ พลังงานเปลี่ยนจากเข้มข้นเป็นแสงอ่อนๆ แต่ทะลุทะลวง เหมือนแสงแดดยามบ่ายที่ส่องผ่านใบไม้ อ่อนโยนแต่ให้ความอบอุ่น ช่วงนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการสื่อสาร การประชุม การเจรจา หรือการนำเสนอ คำพูดของเราจะมีพลังในการชักจูงใจคนอื่นได้ดี และคนอื่นก็จะรับฟังเราด้วยใจที่เปิดกว้างมากกว่าปกติ ถ้าใครมีงานที่ค้างมานานหรือมีปัญหาที่ติดขัดอยู่ ช่วงบ่ายนี้ลองเข้าไปแก้ไขดูนะคะ เพราะเราจะมีมุมมองใหม่หรือมีไอเดียใหม่ๆเด้งขึ้นมา สำหรับคนที่กำลังมองหางานใหม่ หรือกำลังจะส่งใบสมัครงาน ช่วงบ่ายวันนี้เป็นช่วงที่ดีมาก เพราะพลังงานจะช่วยให้เราดูน่าเชื่อถือ มั่นคง และน่าไว้วางใจ ช่วงเย็นของวันนี้ พลังงานเริ่มสงบลง เหมือนคลื่นที่เริ่มลดลงหลังจากที่ซัดฝั่งมาทั้งวัน เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการไตร่ตรอง การคิดทบทวนสิ่งที่ทำมาทั้งวัน หลายคนอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้าจากการทำงานมาทั้งวัน แต่ช่วงนี้ไม่ควรไปพักผ่อนเฉยๆ ให้ลองใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมงในการคิดว่า วันนี้เราทำอะไรได้บ้าง เรียนรู้อะไรใหม่บ้าง เราจะเอาสิ่งที่เรียนรู้ไปต่อยอดอย่างไร ถ้าใครทำงานโปรเจกต์ใหญ่ ๆ อยู่ ช่วงเย็นนี้เหมาะกับการวางแผนงานของวันพรุ่งนี้ การเตรียมเอกสาร หรือการนัดหมายล่วงหน้า
หลังจากที่หมอเล่าเรื่องดวงการงานของวันนี้ไปแล้ว ตอนนี้หมออยากจะนั่งคุยกับทุกคนเรื่องข้อคิดที่หมอคิดว่าสำคัญมากเลยค่ะ รู้ไหมคะ วันนี้หมอได้รับสายจากน้องคนหนึ่งที่ปรึกษาเรื่องการทำงาน เขาบอกว่ารู้สึกเบื่อกับงานเดิม อยากจะลองทำอย่างอื่น แต่ก็กลัวว่าจะไม่ประสบความสำเร็จ กลัวว่าจะเสียเวลา หมอบอกกับเขาไปว่า ความกลัวนี้เป็นเรื่องปกติ แต่อย่าให้ความกลัวมาควบคุมชีวิตเรา การเปลี่ยนแปลงไม่ได้หมายความว่าต้องเผาสะพานข้างหลังทิ้งเสมอไป บางครั้งเราสามารถเปลี่ยนแปลงทีละนิดทีละหน่อยได้ เช่น ถ้าเราทำงานออฟฟิศแล้วอยากจะลองทำธุรกิจส่วนตัว เราไม่จำเป็นต้องลาออกทันที เราอาจจะเริ่มจากการทำธุรกิจเล็กๆ ในเวลาว่าง ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆสร้างฐานลูกค้า จนกว่าจะมั่นใจว่าพร้อมแล้วค่อยเปลี่ยนเต็มตัว อีกเรื่องหนึ่งที่หมออยากจะคุยคือเรื่องการอดทน ในยุคนี้ทุกอย่างเร็วมาก เราเคยชินกับความสะดวกสบาย เวลาทำงานแล้วไม่เห็นผลทันที เราก็เริ่มท้อ แต่ความจริงแล้ว การทำงานที่มีคุณค่าส่วนใหญ่ต้องใช้เวลา เหมือนการปลูกต้นไม้ เราปลูกวันนี้ไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้จะมีผลไม้กิน แต่ถ้าเราดูแลอย่างสม่ำเสมอ ใส่ปุ๋ย รดน้ำ สักวันหนึ่ง มันจะให้ผลไม้ที่หวานหอมกับเรา หมอเคยมีลูกค้าคนหนึ่งทำงานขายมา สาม ปีแรกไม่ค่อยมีใครซื้อ เขาเกือบจะยอมแพ้ แต่ปีที่ สี่ เขาเริ่มมีลูกค้าประจำ ปีที่ ห้า เขาเป็นเซลล์อันดับต้นๆของบริษัท ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เพราะ สาม ปีแรกเขาใช้เวลาสร้างความเชื่อมั่น สร้างเครือข่าย เรียนรู้เทคนิคการขาย ปีที่ สี่ถึงห้า เป็นปีเก็บเกี่ยวผลงาน อีกเรื่องที่หมอคิดว่าสำคัญคือการทำงานร่วมกับคนอื่น ในโลกยุคใหม่ ไม่มีใครสามารถทำงานคนเดียวสำเร็จได้หมด เราต้องรู้จักการร่วมมือ การแบ่งปัน และการยอมรับความแตกต่าง บางครั้งเราอาจจะเจอเพื่อนร่วมงานที่นิสัยไม่เหมือนเรา เขาอาจจะทำงานช้ากว่าเรา หรือเร็วกว่าเรา เขาอาจจะชอบความเป็นระเบียบ ในขณะที่เราชอบความยืดหยุ่น แทนที่จะไปโกรธหรือหงุดหงิด ลองหาจุดที่เราสามารถเรียนรู้จากกันและกันได้ คนที่ทำงานช้าอาจจะมีความละเอียดที่เราไม่มี คนที่ชอบความเป็นระเบียบ อาจจะช่วยให้เราทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น สุดท้ายแล้วหมออยากจะพูดเรื่องความสมดุลในชีวิต การทำงานเป็นส่วนสำคัญของชีวิต แต่ไม่ใช่ชีวิตทั้งหมด เรายังมีครอบครัวเพื่อนฝูงงานอดิเรก สุขภาพที่ต้องดูแลด้วย หลายคนทำงานหนักจนลืมดูแลตัวเอง ทำงานจนกระทั่งสุขภาพพัง ความสัมพันธ์กับครอบครัวเสื่อมลง แล้วเมื่อประสบความสำเร็จในการงานแล้ว กลับพบว่าไม่มีคนที่จะแบ่งปันความสุขด้วย ดังนั้น ขณะที่เราพยายามทำงานให้ดี อย่าลืมให้เวลากับสิ่งอื่น ๆ ในชีวิตด้วยนะคะ การออกกำลังกาย การทานอาหารที่มีประโยชน์ การใช้เวลากับคนที่เรารัก สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เรามีพลังในการทำงานมากขึ้น วันนี้หมอได้คุยกับทุกคนเรื่องดวงการงานของวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปค่อนข้างเยอะเลยนะคะ หมอหวังว่าทุกคนจะได้ข้อคิดที่เป็นประโยชน์ไปใช้ในการใช้ชีวิตและการทำงานกันนะคะ ที่หมออยากจะฝากไว้คือ ดวงชะตาเป็นเพียงแค่แนวทาง ไม่ใช่กฎเหล็ก สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความตั้งใจ ความพยายาม และความเชื่อมั่นในตัวเราเอง แม้ว่าดวงจะไม่เอื้ออำนวย แต่ถ้าเราทำความดีอย่างต่อเนื่อง ทำงานอย่างซื่อสัตย์ และไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค เราก็สามารถสร้างสิ่งดีๆให้กับชีวิตได้ อย่าลืมว่าการทำงานไม่ใช่แค่เรื่องของการหาเงิน แต่เป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเอง การเรียนรู้สิ่งใหม่ และการสร้างคุณค่าให้กับสังคม เมื่อเราทำงานด้วยใจรัก ด้วยความภาคภูมิใจ งานนั้นจะกลายเป็นแหล่งพลังงานที่ดี ไม่ใช่ภาระที่ต้องแบกรับ สำหรับใครที่กำลังเจอปัญหาในการทำงานกำลังรู้สึกท้อแท้ หรือกำลังไม่แน่ใจในทิศทางของตัวเอง หมออยากจะบอกว่า ทุกคนมีจุดเปลี่ยนในชีวิต บางครั้งสิ่งที่ดูเหมือนปัญหา กลับกลายเป็นโอกาสที่ทำให้เราเติบโตขึ้น หมอจะกลับมาคุยกับทุกคนอีกในตอนหน้านะคะ มีอะไรก็ฝากไว้ในคอมเมนต์ได้เลย หมอจะพยายามตอบทุกคน ดูแลตัวเองให้ดี รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วทำงานด้วยความสุขนะคะ